รูปร่วมกันบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ซื้อน้ำแข็งเซเว่นให้
อ่ะ ให้สองหนุ่มอยู่ตรงกลางนะคะสองหนุ่มอยู่ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ให้ผู้บริหารยืนขนับข้างเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เอากดไลค์ไหมคะเอากดไลค์อีกสักหนึ่งรูปนะคะ ขอขอบคุณนะคะผู้
เจอกัน
โทษครับโทษครับ อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับ โทษนะครับโทษนะครับ ขอโทษนะจ๊ะ โทษนะครับ อย่ามา
จะโดนรีบ
ขออนุญาตหลบครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับพี่วันสวัสดีครับ เจอกันเจน หันมาหน่อยสิ
ครับ
เหนื่อยไหม
เจอกันใหม่ไม่เหนื่อยเลย
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ ครบหรือยังครับ หนึ่งนะครับ
ดีๆเจอกันใหม่นะ